หนูเล็กภัทรวดีปิ่นทอง หรือที่เรารู้จักกันว่าหนูเล็กก่อนบ่าย หรือหนูเล็กกากานั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เดือดร่ายยาวยอมทิ้งเงิน สอง ล้านบาท เพราะโดนดูถูกและไม่ให้เกียรติ โดยเธอเนี่ยได้โพสต์ภาพข้อความว่า วันนี้ฉันทิ้งเงินไปต่อหน้าเกือบ สอง ล้าน เพราะความบ้าของตัวฉันเอง อย่ามองว่าฉันเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้จนไม่มีความเกรงใจ อย่ามองว่าฉันกะโหลกกะลาจนไม่เห็นค่าในตัวฉัน อย่ามองว่าฉันคือของตายอยากได้เงินแล้วจะทำอะไรกับฉันก็ได้ เวลาของฉันก็มีค่ามากเหมือนกัน ในชีวิตฉันทิ้งเงินและโอกาสไปเยอะมาก เพราะฉันเจอคนประเภทนี้บ่อยครั้ง โกหกไม่ให้เกียรติ ฉันเกลียดที่สุด เพราะฉันทำทุกอย่างด้วยใจ เมื่อใจไม่ได้ เงินก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับฉัน ไม่ใช่ฉันเพิ่งมาเป็นแบบนี้นะ ฉันเป็นมานานแล้ว หนูเล็กก่อนบ่ายเดือด โพสต์ร่ายยาวตัดสินใจทิ้งเงิน สอง ล้านเพราะโดนดูถูก เรียกได้ว่าเป็นดาราที่อยู่ในวงการมานานมาก และมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งการแสดง ร้องเพลง และพิธีกรอีกด้วยสำหรับหนูเล็กภัทรวดีปิ่นทอง หรือที่เรารู้จักกันว่าหนูเล็กก่อนบ่าย หรือหนูเล็กกากานั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เดือดร่ายยาวยอมทิ้งเงิน สอง ล้านบาท เพราะโดนดูถูกและไม่ให้เกียรติ โดยเธอเนี่ยได้โพสต์ภาพข้อความว่า วันนี้ฉันทิ้งเงินไปต่อหน้าเกือบ สอง ล้าน เพราะความบ้าของตัวฉันเอง อย่ามองว่าฉันเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้จนไม่มีความเกรงใจ อย่ามองว่าฉันกะโหลกกะลาจนไม่เห็นค่าในตัวฉัน อย่ามองว่าฉันคือของตายอยากได้เงินแล้วจะทำอะไรกับฉันก็ได้ เวลาของฉันก็มีค่ามากเหมือนกัน ในชีวิตฉันทิ้งเงินและโอกาสไปเยอะมาก เพราะฉันเจอคนประเภทนี้บ่อยครั้ง โกหกไม่ให้เกียรติ ฉันเกลียดที่สุด เพราะฉันทำทุกอย่างด้วยใจ เมื่อใจไม่ได้ เงินก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับฉัน ไม่ใช่ฉันเพิ่งมาเป็นแบบนี้นะ ฉันเป็นมานานแล้ว เป็นมาตั้งแต่ที่จนลำบากแล้ว เพราะมันคือสันดานของฉันที่ไม่มีใครรู้ ฉันไม่เคยโกหก ฉันไม่เคยตอ ฉันไม่เคยเอาเปรียบและไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยดูถูกใคร ไม่เคยหมิ่นเงินน้อย อย่าดูถูกคนอื่น อย่านินทาว่าร้ายคนอื่น เพราะคุณยังไม่รู้จักเขา ขอบคุณพี่ๆที่ฉันรักหลายคนที่คอยสอนแนะนำฉันมาตลอด แต่ฉันฝืนใจตัวเองไม่ได้จริงๆกับเรื่องแบบนี้ ฉันเกลียดคนโกหก คนไม่ให้เกียรติ เกลียดการดูถูก คนที่เคยจนเคยลำบากมาก่อน มักจะเจอแบบนี้แหละ และนอกจากนั้นนะคะ ทางหนูเล็กเนี่ยก็ยังมีแคปชั่นประกอบว่าดูถูกได้ ดูถูกไป ไม่เคยสนใจอยู่แล้ว เวลาวัดให้เห็นเองว่าเราเป็นคนยังไง ทุกวันนี้กูเป็นคนบ้าไง ถึงจะจนแต่เป็นคนขยันและไม่มีหนี้สักบาทไม่ตายนะจ๊ะ พร้อมทิ้งท้ายไว้ว่าหนูเล็กก่อนบ่ายหรือหนูเล็กกากานั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราวดังกล่าวหลังจากที่ถูกแชร์ออกไปก็มีเพื่อนๆในวงการต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมงานจาม ดอท คอม ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหนูเล็กอีกแรงค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ